เรื่อง
ค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็มาพูดคุยกันต่อนะคะ เรื่องของการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของบรรยากาศพิธีการนะคะ
ค่ะ
จุดเด่นไฮไลท์ต่างๆ
ใช่แล้ว
ที่จะเกิดขึ้นนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม
จะมีการถ่ายทอดสด
ทางสถานีโทรทัศน์ NBT จะถ่ายทอดสดในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป แต่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
คุณวีรกรคำประกอบ ประธานอำนวยการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดนครสวรรค์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ คุณสิรินาถคุณยุวดีครับ
ค่ะ ค่ะ บรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ การแข่งขันเรือยาวของที่นครสวรรค์ค่ะ
ความจริงขณะนี้เราเริ่มแล้วนะครับเป็นการขายสินค้าโอท็อปแล้วก็การละเล่นต่างๆนะครับโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ก็ไปดูมาคือคาราบาวเขามาเล่นกัน
ค่ะ โอ้
<laughs> ก็
ค่ะ
โหนะคะ
คนก็แน่นเลยนะฮะเมื่อคืนนี้ก็เล่นบุญแข่งเรือมั่งเล่นเพลงต่างๆที่กำลังฮิตบ้าง
ค่ะ
นอกจากนั้นก็
ค่ะ
วันที่1นี้ก็ปูพงศิษฐ์เข้ามานะครับแล้วก็มีวงลาบานูนวันที่4ด้วยแต่ว่าที่สำคัญไฮไลท์ของงานเนี่ยจะอยู่ที่
ค่ะ
คืนวันที่1และคืนวันที่2 ตุลาที่จะถึงนี้แหละครับก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
คืนวันพุธพฤหัสกับศุกร์นี้ ก็จะเป็นการแข่งขันเรือตะเข้ซึ่ง
โอ้
มีแห่งเดียวในประเทศไทยที่เรามีการแข่งขันเรือในยามค่ำคืนนะครับระยะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ทาง250เมตรเป็นการแข่งขันเรือตะเข้7ฝีพายเรือตะเข้จริงๆก็คือเรือหาปลาของชาวบ้านนี่แหละแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นกีฬาก็มีการแต่งเรือให้สวยงามขึ้นนะครับเป็นเรือรูปทรงเรียวเหมือนปลายเหมือนเข็มแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> ที่จะ
อ๋อ
เล็กๆนะคะ
ทำให้เร็วขึ้น
ค่ะ
ก็ไม่ได้ลงทุนมากไอ้ตรงนี้ก็เลยทำให้
ค่ะ
ประชาชนในหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ใกล้แม่น้ำก็จะ สร้างเรือของตัวเองมูลค่าก็คงประมาณสัก 2-3 หมื่นบาทนั้นนะแต่ว่า
เรือตะเข้นี่ใช้ฝีพายประมาณกี่คนคะท่านคะ
มันทำ 7 ฝีพายครับ7 ฝีพาย
7
อ๋อ 7
ครับ
ฝีพาย
ฝีพายค่ะค่ะ
ครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเยาวชนในหมู่บ้านต่างๆแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพายตอนกลางคืนเนี่ยโอ้คนจะมากกว่ามาดูเรือยาวใหญ่นะครับจริงๆแล้วกลาง
ค่ะ
เพราะว่าอากาศดี
คืนเนี่ยเพราะว่า คนเขาเลิกงานแล้วด้วยคนก็
ค่ะ
ค่ะ
จะแน่นแน่นฝั่งแม่น้ำเลยแหละครับก็เรียกว่าแน่นแน่นแบบที่เราเพราะว่าเขามาเชียร์ลูกหลานเขาส่วนใหญ่เป็น
โอ้โหนะคะ
คนใน
เยาวชน
อ๋อ
ชุมชน
แอบซุ่มซ้อมกันบ้างอะไรกันบ้างเนี่ย
ค่ะ
ทำให้บางทีฝีพายผู้ใหญ่ที่ว่าโด่งดังมาจากที่นั่นที่นี่เนี่ยมาเจอเด็กพายเนี่ยเด็กมันสู้ยิบตาอยู่แล้วไม่รู้จักเหนื่อยอยู่แล้วนะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็มาเชียร์ลูกหลานสมมุติว่าหมู่บ้านของตัวเองเนี่ยมามันเขาก็จะยกขบวนกันมาทั้งหมู่บ้านเลยครับมาเชียร์ลูกหลานเขา
อือฮึ แหมนะคะ
พอหมู่บ้านนี้ตกรอบก็มาเชียร์เรือตำบลตัวเองพอเรือตำบลตัวเองตกรอบก็มาเชียร์เรืออำเภอตัวเองเนี่ยมันก็เลยทำให้ไม่หนีไปไหนแล้วครับคนดู
ค่ะ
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 เสร็จถึงแม้จะตกรอบก็เชียร์เรือตำบลเรืออำเภอต่อ
คือสนุกสนานกันได้ทั้งโปรแกรม
เพราะนั้นก็ เกือบ30ลำครับก็คืนวันที่1กับคืนวันที่ 2นะครับตรงกับวันคืนวันพฤหัสที่จะถึงเนี่ยวันนี้วันพุธก็คืนพรุ่งนี้แล้ว
โอ้เกือบ 30 ละ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับอยากเชิญชวนเลยละว่ามันจะมีแห่งเดียวแล้วบอกว่าเอ๊ะมันมืดแม่น้ำมันมืดแล้วมันจะไปเห็นเรือได้ไงโอ้เรามีไฟ follow ไฟสปอตไลท์ส่องเป็น
แหม
ผมว่าประมาณ30ดวงตลอดเส้นทาง
อื้อฮือ
โอ้โหลงทุนน่าดูเหมือนกันนะคะใช้ไฟสปอตไลท์ขนาดนี้
แล้วจะสนุกมากฮะแล้วจะสนุกมากนี่ เรือคืนเนี่ยเราจัดน่าจะเป็นปีที่10แล้วนะฮะปีนี้เป็นปีที่10แล้วจัดมันเรื่อยเลยก็แก้ไขข้อบกพร่องต่างๆแต่เราจะเห็นนะ
ค่ะ อ๋อนะคะ ค่ะ
คือไอ้เรือตะเข้มันล่มง่ายเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะเพราะมันเล็ก
มันเป็นเรือเล็กแต่ว่าเด็กลูกแม่น้ำทั้งหลายเขาก็ว่ายน้ำกันแข็งหมดนะครับ
ค่ะ
เวลาเรือของใครล่มเนี่ยนะแทนที่คู่ต่อสู้จะดีใจไม่จอดเรือช่วยกัน
อืม
โอ้
โอ้โฮ
เอาขึ้นนะ
น่ารักทีเดียวนะคะ
คือลากเรือข้างเข้าข้างฝั่งอะไรเงี้ยนะฮะก็จะเห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของเยาวชนในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้
แล้ว
ค่ะ
นะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเยาวชนที่เมื่อโตขึ้นไปก็ มีสัก2 ปีปี2 ปีที่แล้วเนี่ยที่เยาวชนเหล่านี้เขาก็ได้รับจ้างจากฝีพายจากเรือดังๆเช่นเทพนรสิงห์88เนี่ยเกือบทั้งลำก็เป็นเด็กเยาวชนพวกนี้ที่เติบโตมาจากเรือตะเข้
ค่ะ
ที่มาแข่งเรือตะเข้จนกระทั่งฝีมือเริ่มพัฒนาแล้วก็เรือดังๆก็จะมาจ้างไปพายนะ
แหม
อืม
เด็กๆก็จะ
นะคะ
เป็น
มี
ฝีพาย
รายได้
เป็นการ
มืออาชีพ
อันดี
เขาเรียกได้ว่า
ได้เลย
ครับ
เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพไปได้ด้วยเลยนะคะ
แล้วก็สร้างเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติดด้วยนะครับอัน
ค่ะ ใช
ค่ะดี
เนี้ย
่
มากๆเลยค่ะ
ก็ ส่วนใหญ่ก็ซ้อมกันอยู่สนามหลังบ้านคำว่าสนามหลังบ้านก็คือสนามแม่น้ำข้างหลังบ้านนั่นเองนะครับบา
ค่ะ
ค่ะ
งทีก็เรามีแชมป์2 ปีซ้อนถ้วยพระราชทานเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียน
ค่ะ
โกรกพระเป็นเด็กนักเรียนมัธยมมาแอบซุ่มซ้อมกันพวกผู้ใหญ่ก็ไม่รู้นึกว่าเด็กๆโอ้ยอ่อนหัดก็
อื ม
ค่ะ
ไม่ทันได้ระวังตั้งตัว
ค่ะ
มาถึงกว่าจะรู้ตัวก็เข้าเส้นชัยแพ้ไปแล้วเด็ก
โอ้โฮเด็กกำลั
<laughs>
ก็ชนะได้ครองถ้วยพระราชทาน2
งดีกว่าด้วย
ปีซ้อนเลยครับ
โอ้โฮเก่งมาก
โอ้โหนะคะน่าดีใจ
เด็กเป็นเด็กบางมาฟอเป็นเด็กบางมา
ค่ะ
ค่ะ
ฟอนะครับ
อืมค่ะ แล้วโปรแกรม
ก็เรียกว่าฉัตรชัยชื่อเรือฉัตรชัย2
โอ้โฮเก่งมากเลยแล้วโปรแกรมการแข่งขันเรือในปีนี้นอกจากเรือตะเข้เนี่ยอื่นๆเป็นยังไงบ้างคะท่านทราบ
อืม
ครับในวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยเรา
มาว่าเข้มข้นมาก
ค่ะ
ค่ะ
พยายามทำให้เรือเนี่ยมันที่สุดนะครับเพราะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะดูหลายๆสนามเนี่ยดูแล้วบางทีมันไม่มันถึงใจเพราะว่า
ค่ะ
มันคู่เรือมันสู้กันไม่ได้
อืม
แต่ว่าปีนี้เราคัดคู่เรือเนี่ยอย่างเรือยาวใหญ่55ฝีพายเนี่ยแล้วก็เรือยาวกลาง40ฝีพายเรือยาวเล็ก30ฝีพายเนี่ยคัดชั้นนำมาเลยคือ4อันดับของยอดของประเทศไทยเนี่ยมาตรงนี้หมดนะครับมาที่นี่
โอ้โฮ
ค่ะ
หมดไม่ว่าจะเป็น55ฝีพายพญาชาละวันสิงห์ดีโอซึ่งเป็นแชมป์พิจิตร2ปีซ้อน
ค่ะ
แล้วก็เป็นแชมป์เก่านครสวรรค์ด้วยนะครับตามด้วยปอนำโชคซึ่งหลายคนบอกเอ้ยปอนำโชคมาจากไหนมันไม่เคยได้ยินเลยเป็นเรือใหม่ก็จริงแต่ว่าพรพระแก้วซึ่งเป็นแชมป์เรือ40ฝีพายไม่เคยขึ้นมาเล่นเรือใหญ่เลยแต่ปีนี้จะมาเจอกับพญาชาละวันสิงห์ดีโอที่สนามนครสวรรค์อันนี้จะมันมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
พรพระแก้วนี่เป็นแชมป์40ฝีพายแชมป์เรือกลางเป็นแชมป์พิจิตรเป็นแชมป์ สารพัดแชมป์ปีที่แล้วเขากวาดแชมป์หมดทุกสนามจนไม่มีใครสู้ในเรือยาวกลาง แต่เป็นครั้งแรกที่พรพระแก้วจะมาเจอกับพญาชาละวันสิงห์ลีโอใน เรียกว่าใน เรือยาวใหญ่55ฝีพายนะครับนอกนั้นก็มีเจ้าแม่ประดู่ทองซึ่งเป็นรองแชมป์มาจาก พิจิตรนะครับซึ่งเรียกว่า ชนะกันแบบสูสีและพญาเจ้าแม่ประดู่ทองเนี่ยซึ่งเป็นเรือกองทัพเรือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาเก่งสุดขีดคือที่สนามนครสวรรค์
ค่ะ
ค่ะ
ครับที่สนามพิจิตรเขาแพ้พญาชาละวันสิงห์ลีโอซึ่งพายโดยพวกช่างลังกับจ่าส่งซึ่งเป็นระดับทีมชาติเนี่ยเขา
ค่ะ
ค่ะ
แพ้ไม่มากแพ้นิดเดียวแล้วก็ประดูเนี่ยพายโดยพวกมนุษย์กบของกองทัพเรือก็พูด
อ๋อนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆหน่วยซิลฮะหน่วยซิลก็ต้อง
หน่วยซิล
ค่ะ
รู้ว่ามันเขาแข็งขนาดไหนนะครับแล้วเขาก็ถ้าเขาจะเอาจริงๆก็มีโอกาสที่จะคว่ำแชมป์จากพิจิตรได้ในงานนี้
ค่ะ อ๋อท่านคะท่านคะแล้วบรรยากาศของน้ำเองเนี่ยระดับน้ำร่องน้ำอะไรต่างๆเนี่ยมันมีปริมาณที่พอเหมาะพอควรไหมคะตอนนี้
อืม
คือถ้าหากว่าพิษณุโลกซึ่งเพิ่งแข่งหมาดๆนะครับ
ค่ะ
ที่เจ้าแม่ประดู่เขาได้แชมป์มาเนี่ยมันยังแข่งได้เนี่ยนครสวรรค์เนี่ยเป็นแม่น้ำใหญ่กว่า
ค่ะ
ยังไงก็ต้องสวยกว่าแต่ยืนยันว่าปีนี้คือปีที่น้ำน้อยที่สุดตั้งแต่เราแข่งเรือมา 22 ปีเนี่ยนะครับ
อ๋อนะคะ ค่ะค่ะ
ปีนี้น้ำน้อยมาก
แต่ไม่เป็นปัญหาใช่ไหมคะ
แต่ว่า ก็ยังเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมันก็กว้างนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็เรียกว่าเราก็ขยับทุ่นไปอยู่กลางๆแม่น้ำซะหน่อยหนึ่งเพื่อไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบไม่เช่นนั้นเนี่ยพวกที่อยู่ใกล้ตลิ่งเนี่ยมันจะถูกดูดแล้วก็จะเสียเปรียบนะครับ
อื ม ค่ะค่ะ
อ๋
เราก็จะ
อ๋อเป็นแบบนี้
อ
จัดลู่ให้มัน
นี่เองนะคะร่องน้ำ
ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ
ค่ะ
จับล่องน้ำไปอยู่ ขยับไปอยู่กลางๆแม่น้ำ
อ่า
อืมนะคะ
นะครับ
นะคะจะได้เท่าๆกัน
แล้วเนื่องจากปีนี้แม่น้ำเนี่ยไหลเอื่อยมากช้ามากนะครับซึ่งไม่เหมือนกับทุกปีปีนี้เอื่อยเรียกว่า
ค่ะ
ไหลช้ายิ่งกว่าในหน้าแล้งอีกนะ
อ
โอ้โหนะ
ปีนี้
ืม
คะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ล่นระยะเดิมทีเรา600ถึง550เมตรเนี่ยปีนี้เราก็ย่นเหลือ500เมตร
<laughs> ค่ะ อ๋อ
แล้วก็หย่อนนิดๆด้วย500 เมตรหย่อนเพื่อให้เรือมันยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะเนื่องจากว่ากระแสน้ำเนาะ
แต่ยังไงก็ตาม คู่เรือปีนี้เราได้จับมาเนี่ยนะครับเรียกว่า4อันดับของประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะพญาชาละวันสิงห์ลีโอแชมป์พิจิตร2ปีซ้อนเจอกับ
ค่ะ
ปอนำโชคในนามของพรพระแก้วซึ่งเป็นแชมป์40มาทุกสนาม มาขึ้นมาสู้นะครับเก่งเล็กขึ้นมาสู้เก่งใหญ่แล้วมีเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือแล้วก็ยังมีพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายจากเสาให้สระบุรีคือเทพนรสิงห์88 มีสิงห์ปทุมซึ่งเป็นแชมป์หลายหลายสนามมากเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็ยังเก่งแล้วก็มีพรหลวงพ่อโตนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่านะคะ
และในส่วน40ฝีพายนอกจากพรพระแก้วแล้วพรพระแก้วเนี่ยชนะมาทุกสนามไม่เคยเจอของแข็งเลยปีนี้มาเจอในนามของเศรษฐีเรือทองก็คือพญาชาละวันสิงห์ลีโอ
ค่ะ
ที่เป็นแชมป์เรือยาวใหญ่เนี่ย อาจจะโมโหนิดๆที่พรพระแก้วเนี่ยขึ้นไปสู้เขาในเรือยาวใหญ่เขาก็ลงมาเล่นเรือยาวกลางด้วย
อื ม โอ้โห
ค่ะ
ลงมาสู้กันในเรือยาวกลางคราวนี้
พูดง่ายๆว่าแชมป์เจอแชมป์กันละค่ะปีนี้
แชมป์ชิง
ใช่แชมป์
นะคะ
แชมป์นะคะ
เจอแชมป์
ค่ะ
แล้วเจ้าแม่ประดูทองที่วันแน่ๆเนี่ยหน่วยซิลพายเนี่ยนะครับก็ลงมาพายเจ้าแม่ประดูเงินในเรือยาวกลางด้วย
แหมนะเดี๋ยว
โอ้โฮ
และยังมีเทพ
นี้
เข้มข้น
นรสิงห์ 88 เปลี่ยนแปลงโฉมมาเป็นเรือยาวกลางใช้ชื่อว่าจักรนารายณ์จากเสาให้สระบุรีก็มา
พายทั้งใหญ่ทั้งกลาง ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับนอกนั้นก็ยังมีพญาชาละวันสิงห์ลีโอและกระทิงแดงนะครับ
ค่ะนะคะ
นี่เรียกว่า ไฮไลท์ของวันที่ 3-4 เสาร์อาทิตย์นี้นะครับจะอยู่ที่เรือยาวใหญ่และเรือยาวกลาง
ค่ะ
ส่วนเรือยาวเล็ก30ฝีพายก็ไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
นครสวรรค์เนี่ย เป็นอะไรที่มันที่สุดคือเรือยาว30พายเรือยาวเล็กเนี่ยมาตลอด
อื้อฮือ
หลายเป็นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทุกคนก็จะมาล้างตากันอยู่นครสวรรค์นี่
ค่ะ
เขาเรียกว่านัดล้างตากันที่นี่
แหละนะครับ นำ <laughs> ล้างตากันอยู่ที่
ค่ะ
แข่งที่ไหนกี่สนามมาก็มา
นี่แหละครับ
มาล้างตาที่
ล้างตากันสนาม
มา
นี่
สุดท้ายที่นครสวรรค์
ล้างตากันสนามหน้า
อืม
เนี่ยนะคะ
ศาลากลางนครสวรรค์นี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะถือว่า
ค่ะ
ก็จะมีเทพวชิรวิทย์นะครับเทพวชิรวิทย์นี่ก็พายโดยนั่นแหละทีมชาติก็คือพวกจาลังพวกจา
เป็น ฮะ
อ
สง
อ๋
นะครับพวกช่างลังจาสง
ืม
อนะคะ
เนี่ยก็จะมาพายเทพวชิรวิทย์ซึ่งก็ได้แชมป์จากวัดท่าหลวงพิจิตรมานะครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณวีรกรคะ
แชมป์ทับสลาแชมป์ชัยนาทนะครับ
ค่ะให้คุณวีรกรเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปชมการแข่งขันที่กำลังจะมีที่กำลังมีขึ้นอยู่แล้วก็ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะหมดไป
ก็จะมาปะทะกันเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับนครสวรรค์ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพหรือไม่ไกลจากจังหวัดใกล้เคียงนะครับถ้าท่านมีโอกาสมาอยากให้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะครับมาชมงานที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับว่าจัดได้ยิ่งใหญ่ตระการตาแค่ไหนนะครับโดยเฉพาะคู่เรือที่ประกบนี้ท่านจะหาดูไม่ได้จากในประเทศไทยแล้วผมว่าเนี่ยมาสนามนครสวรรค์เนี่ยมันที่สุดแล้วนะครับปีนี้จะ
ค่ะ
ค่ะ
มันที่สุดเลยนะครับก็ขอเชื้อเชิญนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คืนวันศุกร์ที่จะถึงนี้มาดูเรือยาวเล็กแล้วเนี่ยก็จะมีพลุถวายพระพรสมเด็จพระเทพด้วยนะครับเวลาทุ่มตรงของ
ค่ะ
คืน วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับคืนวันที่ 2ครับก็ขอเชิญชวนครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะขอบพระคุณคุณวีรกรคำประกอบนะคะประธานอำนวยการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดนครสวรรค์ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะท่าน
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ โอ้โฮเข้มข้นมากๆเลย
อย่าลืมไปเที่ยวกันนะ ใช่
นัดนี้มันนัดล้างตาจริงๆนะคะพี่เอ๋
<laughs> นะ
จากพิจิตรพิษณุโลก
เออ
ปิดท้ายล้างตากันที่นครสวรรค์เห็นแค่คู่เรือก็เข้มข้นแล้วว่า
ใช่ โอ้โหนะแล้วก็อย่าลืมไปนะคะวันศุกร์นี้กับการแข่งขันเรือตอนกลางคืน
ค่ะ ใช่
รวมไปถึงวันอาทิตย์ค่ะทาง NBT ถ่ายทอดสดแน่ๆนะคะในช่วงเวลาประมาณ
ค่ะ 13:30 น.
13 นาฬิกาใช่แล้วนะคะ
ถึง 15 นาฬิกา
อ่ะแล้วเราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยเรื่องราวของพายุละกันชื่ออะไรนะคะเมื่อกี้ <laughs> ออโต
ค่ะ ใช่นะคะ ตู้เจียนค่ะ จะเข้าภาคเหนือของเราแล้วนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังด้วยช่วงนี้อาจจะมีฝนตกสูงถึง 70% ของพื้นที่ในเขตภาคเหนือค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการบอกข่าวเล่าเรื่องนะคะดิฉันยุวตาสินีเวสวรรณและคุณสินีนาถธนชัยพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนรวมไปถึงน้องๆจากโรงเรียนสตรีนครสวรรค์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ